Don't touch my.
อ่าก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาเจอกับ Podza TV กับคลิปแรกเลย อ่า ก็มาเล่นเกมนะครับ Pixel Gun สาม ดี นะครับ ก็โหลดมาเล่นกันดีกว่านะ สนุกนะ สนุกบอกเลย อันนี้ผมก็เล่นมาพอสมควรแล้วนะ อ่า ก็ซื้อปืนอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะ เนี่ย ซื้ออะไรเรียบร้อยแล้ว อ่า อันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ เกมนี้สนุกนะครับ นี่นะครับ โหมด Adventure นะครับ กดไปเลย อ่า อันนี้จะเป็นด่านสู้ เป็นด่านๆนะฮะ ก็จะสู้กับบอส จะสู้กับอะไรต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าด่านแบบว่าสู้กับผีไปทีละเลเวลเลเวลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าทุกคนมาอยู่ในเซิร์ฟนี้เพื่อจะ add กันเป็นเพื่อนนะครับ อ่า อันนี้เราก็จะมากด Battle Now เลย อ่ะ กด Battle Now มันจะมี อันนี้จะแบบว่าจะเล่นกับผู้คนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เล่นกันเป็นทีมนะครับ อ่า เล่นกันเป็นทีม อันนี้ก็จะเล่นกันเดียวๆนะครับ เดียวๆ อันนี้ก็จะฆ่าพวกซอมบี้นะครับ อ่า ไม่ใช่ซอมบี้ มันก็คือศัตรูของเรานั่นเอง monster นั่นเอง ปีศาจ อันนี้ก็จะแย่งธงกันนะครับ ส่วนอันนี้นะผมยังไม่ลองเล่นเลย ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็ยิงกันตัวต่อตัวนะครับ ก็อันนี้ผมก็จะมาเล่น teamfight ก่อน อ่า เพื่อนี่พอเล่นครบสามโหมดนะครับ ก็จะจบคลิปหนึ่งคลิป แล้วก็สามโหมดอีก อ่า เรามาเล่นกันเลย นะครับ โอเล่ yo yo what's up ซับซับ yo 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 sup man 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 นี้เราจะมาฆ่าเผาล้างให้หมดนะฮะ พวกไอ้ที่มัน สถุนนะครับ พวกยาลาไนก้าชอบตุยตูดทุกคนทั้งหลายนะครับ <laughs> อ่า go battle ไป ไป อ่า ใช้ปืนนี้นำก่อนเลยนะ นี่ก็จะเป็นฆ่าคนเรื่อยๆนะ อ่า เล่นเป็นทีมนะ ทีมฝั่งตรงข้ามก็คือสีแดงนะ ทุกคนจะอยู่สีน้ำเงินหมดเลย ไปเลย สู้ไป สู้ไป เอ้ย ไอ้ฮัม โอ้โห บอมซูก้า เอ้ย มันใช้บอมซูก้านะครับ ผมใช้บอมมั่ง ไอ้ฮัมเอ้ยฮัม เอ้ย เล่นมากใช่ไหมฮัม เดี๋ยวพี่จัดการให้น้อง เอ้ย น้องสาว โอ้ ว่าไงแม่สาวน้อย พี่มาแล้ว พี่มาว้าวล้อเล่น เราไม่เป็นอ่ะ เฮ้ย ชุบชุบเป็นไง โถฝีมือขั้นเทพระดับเซียนตำนานยิ่งกว่าบุรี ล็อกหลบแงโอ้โห เอ้า ไอ้ห่า อันนี้จะเป็นเกมออนไลน์นะครับ เกมออนไลน์ เกมออนไลน์ของแท้ จริงๆนะเป็นเกมออนไลน์ อาจจะเป็นเกมกิ๊กก๊อกนะครับ แต่ออนไลน์จริงๆนะครับ เจอกันได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ในคลิปหน้านะครับ ฮุบ ฮุบ ชุบพุทธ ฮุบ ฮุบ ฮุบเป็นไง โอ้โห ล็อกหลบ นี่ไง โถยิ่งกว่าบูซีดิกเนาะโอ้โชโชโช โชโชอู้ตายยากหายไปไหนหมดเนี่ย โชเป็นไง เป็นไงโจ โอ้ บ้าเมินเมื่อยนะ ไม่เป็นไร เราจะสู้ต่อไปนะ อันนี้ก็จะเป็นปืน จี พี เอส นะครับ สามารถตามคนได้ เป็นบอมนะครับ ที่สามารถตามคนได้เลยโอ้และอะไรครับ ยิงไฟกันนักหนาเนี่ย โอ้ดูจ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 ูโอ้จูจูจูใจเย็นพี่ใจเย็น จูจูจูตามไปเลยตามไป ว่าไงจ๊ะน้องสาว ฮึบกระเชาะนี่สุดยอด อันนี้ก็จะมีไอเทมทั้งหลายนะครับ ว่าไงจ๊ะน้องสาว โอ้แม่สาวน้อยพี่มาหาแล้วโจ้โจ้ล็อกหลบ ใช้ปืนนี้ เอาอีห่ามาใช้อะไรพกไหนหาเมย ฝีน ปุ้งอ้าว โอ้พม่านโอ้ fuck man ว้าว ปึ๊บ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 อ่า ไปฆ่ามัน ฮึบ อันนี้ก็จะติดกล้องด้วยนะ นี่ตามคนไป ตามคน ตามคนไป เออ ตามคน เห็นไหมลูกกระสุนมันจะเลี้ยวนะ ดูจากท่าทาง เห็นไหมจะเลี้ยวไปหาคนเนี่ย ตุ้ม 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 ตายไปดิ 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 เออ อ้าววางวางวาง อุ้ย อุ้ย อุ้ยโห เจอปืนเดียวกัน ไม่เป็นไร เราจะใช้มังกรบุก ไปเลยพี่น้อง เอามังกรมาฝากก็ฝากเลี้ยงด้วยนะครับ มันดื้อมากเลยนะครับ มันอาจจะพ่นไฟนะครับ อ่า ไป ไป go go let's go โอ้ come on โอ้ let's go let's go let's go oh man yo come on แม่โอ้โหพี่มาหาแล้วน้องสาว น้องทำอะไรอยู่หรอ โอ้พี่น้องกำลังรอ ตับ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 กับพี่อย่างนี้คือ โอ้น้องทำไมน้องเป็นคนขี้เงียจอย่างนี้ โอ้ทำอะไรแถวนี้ โอ้โหโดนตุ๋ยตูดเลยน้องเอ้ยโอ้โหล็อกหลบโอ้โหโอ้โห ไม่นะ แพ้ไปแล้วโอ้ยโอ้ย อ่ะ ก็เล่นหมดทีมไปที่เรียบร้อยแล้ว หมดทีม โอเค เสร็จภารกิจ อันนี้นะ ถ้าเวลา อย่าเลยสิบห้านาทีเลยนะ ผมก็ร้องนะ หรือว่าผมก็ร้อง อ่ะ นี่อะไรครับ ช่างเถอะฮะ อันนี้ครับ อันนี้เป็นโหมดเดี่ยวๆนะครับ แล้วก็มาเล่นกันเลยกับ อ่า ด่านไหนดีนะครับ ด่านนี้แล้วกันนะ อ่า Yo what's up man อันนี้ครับด่านเราก็เหมือนจำลองในบ้านยักษ์ก็เหมือนพวกเราเป็นมดมดที่วิ่งอยู่แล้วก็สู้กันนะ อ่า มุกไม่ค่อยมีเลย อ่า ถ้าอยากหามุกต้องเข้าไปในทะเลอันดามันนะครับ อ้าวแป๊กอีก เฮ้ย อ้าว อ๋อ ลืมไปห้ามตกพื้นนี่เว้ย ปาระเบิดไปแล้วอุ้ยอุ้ยชุบชุบตามไป ตามไป ตามไป โอ้โหเล่นโคตรยากไอชิบหายเอ้ย นี่ไงพี่มาหาน้องแล้วนะ อยู่ใกล้ๆเลยนะ นี่เป็นไงระยะประชิด โอ้โห แม่สาวน้อยมองไม่เห็นเพ่ ทำไมอ๋อ โอ้ยทำไมเราต้องตาย เฮ้ย เห็นไหมอดได้คะแนนเลย เฮ้ยไม่เป็นไรลบลบ เอ้าเอ้าอ๋อ นั่นเป็นพื้น ผมไม่ชินกับด่านนี้เลยนะ Oh my god yeah fuck man ผมเพิ่งเคยเล่นเมื่อวานนะฮะ อืมไอ้พวกยาลาไนก้าบ้าหำ ละหำเอ้ยทุ ยิง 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 ตุ้มตุ้มระดมเข้าไป go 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 นี่ครับ ก็จะเป็นตัวต่อตัวนะครับ ทำไมเวลาผมไม่ถ่ายคลิปนี่ผมเทพจัง เวลาถ่ายคลิปที่ไรนี่ โอ้โหซะเหลือเกินนะ สีมือหายไปหมดเลย ปุ๊บ ยิงยิงเข้าไปฮะ อ้าว ระดมยิง อ้าว น้องมองไม่เห็นพี่ได้ไง น้อง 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 ใจเย็นน้อง โอ้ โอ้ fuck โอ้พม่าน โอ้เมื่อกี้เหมือนเห็นใครแวบๆ อ๋อ น้อง น้อง น้องมองไม่เห็นพี่น้อง ดีแล้วที่น้องมองไม่เห็นนะนะ ดีแล้ว ดีแล้ว เออ สุดยอดสุดยอด พี่มันชอบเลย โอ้โห finale ไอ้พวกนี้นี่มันชอบตุยตูกันจริงๆ อืม เดี๋ยว fuck เกอร์ว้าว man ทำไมครับ เราจะสู้ต่อไปครับ อย่าได้ถอยครับ สู้ต่อไปนะครับ สู้ สู้แล้วเราก็ต้องสู้นะครับ เราอย่าได้ท้อถอยแม้ถึงเราจะตายแค่ไหนนะครับ โอ้ เป็นเพลง ฮึบ เมื่อกี้เหมือนจะเห็นคนแวบแวบเป็นไงครับพี่ครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย เป็นไง โอ้โห ล็อกหลบ ทุกทุกทุก ปาระเบิดไปแล้ว ยังไม่ได้ปา จิ๊บจ้า อ้าวพี่ ทำไมพี่ไม่มอง โอ้โห fuck งั้นขอหลบก่อนนะ อ้าว เฮ้ย ผมว่านะครับ เวลามันจะไม่พอละ ผมว่าผมเล่น ด่านนี้จบก็น่าจะจบคลิปก่อนนะ อ่า โอเค อันนี้มันแปดนาทีกว่าแล้วอะอืม บวกอีกสิบวิ ฮุบชุ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโถตายไปเด้ ตายไปเด้ ฮึบตายไปเด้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  เออเออตายไปตายไปเออเออเออระดมระดมตายไปเด้ตายไปเด้เออตรงนี้ ฮุบ ฮุบให้มันตายไม่ใช่ให้เราตายเฮ้ย อ๋อเป็นไงตายไป โอ้ตายอย่างอนาถเป็นไงสุดยอด หายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ฮึบ หมดเวลานะครับก็ผมได้ชิงแชมป์ที่สามไปเลย <laughs> ในใจมากเลย อ่าก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอ่าฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายนะครับ